ก็จะขอกราบขอบคุณครับสำหรับคุณแม่สะอาดก่ออิฐพร้อมด้วยลูกหลานนะครับบุตรธิดา ได้ร่วมกันจัดงานบำเพ็ญกุศลสวดอภิธรรมสวดหีบให้กับคุณพ่อสมบัติก่ออิฐนะครับ ให้เกียรติกับทีมงานศรรามน้ำเพชร
ข้าพเจ้าสวัสดี
มาชมการแสดงครับก็ขอกราบขอบคุณ
ราชาแห่งกรุงสุโขทัย อยากจะทราบท่านเป็นจุดประสงค์อะไรกันล่ะยกกองทัพมาในครั้งนี้
ข้าพเจ้าแสงลาหูแห่งเมืองแสนวีนคร จุดประสงค์ที่ข้าพเจ้ายกกองทัพมาในวันนี้เพื่อต้องการสุโขทัยเป็นเมืองขึ้น
ถ้าพูดได้
จะนำฟัง
ยากถ้าท่านจะไม่ได้แล้วก็ก็พาคนของเราไปก่อนสิวะ
เฮ้ย
จัดการ
ข้าไว้ไม่รู้เรื่องข้า
ไม่น่าตามพี่มาเลยดูสิเนี่ยมันจะหมดกันหมดเลยครับ พี่มาจะพี่ไปก่อนนะ
เอา
เอา
พงท่าน
จัดการเดี๋ยวระวังหลังให้
เอาเฮ้ย
เอาละครับโอ้โห แล้วเจอไอ้คนนี้ด้วย ปากดีนะ ชี้คนโน้นตายคนนี้ตายเก่งแล้วไงฮะ ทำไมโอ้ยท้องด้วยและที่สำคัญเป็นผู้หญิงด้วยเอางี้ไม่อยากจะทำร้าย กลับบ้าน ปล่อยให้กลับเลย เอ้ยโอ้โห เฮ้ยเบาๆหน่อย เขาแก่แล้ว